วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าซามูไรจากภาค Build Fighter Sengoku Astray Gundam นะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวงานจีนได้มาเลยค่าย WM อะไรเนี่ย ซึ่งในกล่องก็จะมีคู่มือมาแบบไม่คู่มือไม่ค่อยประหยัดกระดาษเท่าไหร่นะ เพราะแผ่นใหญ่ใหญ่กว่าหลายค่ายเลยอะแล้วก็นี่ก็เป็นแผงข้างในนะ แผงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าเหมือนจะมีแค่แผงใหม่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยที่เหลือจะเป็นแผงของ Astray ตัวเก่านะ แต่สีแดงสดมากเลยอะสีแดงมันคือสดมากเลย แล้วก็มีแผงสีขาวมาอีกซองนึงนะเนี่ยข้างหลังเนี่ยแผงสีขาวมาอีกซองนึงแต่แผงสีขาวไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่แล้วก็สีขาวก็มีความมันๆมาแววเดี๋ยวก็สวยดีโอเคเฮ้ยมี decal มาให้ด้วย decal นี่เหมือนของ MG เลยนะแล้วก็ย่อส่วนลงมาเราไปดูตอนเสร็จกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วมันเป็นยังไง พอเสร็จแล้วบอกเลยว่าความเท่นี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าด้วยแค่ชื่อว่า Astray นี่ก็เท่นำมาแต่ไกลอยู่แล้วเจ้า Astray ตัวนี้บอกเลยว่าประกอบสนุกนะแล้วก็ดูแข็งแรงมากด้วยติดตรงที่ว่าน้องก็ยังมีความที่แบบเหมือนแยกสีมาดีแต่บางจุดก็ยังต้องแต้มเองตัวนี้ไม่ได้แตะสติกเกอร์เลยนะเพราะส่วนใหญ่ใช้ marker แต้มเอาโดยเฉพาะส่วนที่เป็นดาบของน้องบอกเลยว่าอาจจะเปลือง marker นิดหน่อยนะเพราะดาบของน้องมาตอนแรกจะขาวขาวๆไม่มีสีอะไรแยกมาให้เลยเราต้องมาทาเองซึ่งให้มาถึง4เล่มของแท้ให้แค่2เล่มเองอะของจีนนี่เขารวยอะไรมาเนี่ยส่วนจุดขยับของน้องก็ถือว่าโอเคแข็งแรงดีแต่บางทีด้วยความที่ดีไซน์ของน้องมาเป็นแบบนี้ก็อาจจะติดเกาะบางส่วนบ้างเช่นตรงเข่าหรือตรงแขนของที่ยกจนสุดไม่ได้หรือเข่าที่งอสุดไม่ได้เพราะติดเกาะเห็นอย่างนี้น้องสามารถยืนด้วยขาข้างเดียวได้นะถ้าจัด balance ดีๆแต่ว่าเสียดายตรงที่ว่าจุดขยับน้องก็ยังคงเป็นโมรุ่นเก่าคือยังเป็น PC อยู่วันหนึ่งมันก็ต้องหลวมลงแล้วอาจจะหลวมแต่ตอนนี้ยังแน่นอยู่ก็ไม่เป็นไรหรอกใครที่เป็นสายจัดท่าชอบจัดท่าอยากได้จัดท่าแล้วมันหุ่นเท่ๆก็สามารถมาจัดน้องได้เลยเพราะราคาน้องแค่2ใบแดงนิดๆอาจจะมีติดตรงที่ว่าน้องไม่ยอมแถม action base มาให้แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอเคมากใครที่ชอบคลิปแนวนี้หรือใครที่ชอบคอนเทนต์ที่ผมทำอยู่เรื่องเกี่ยวกับการรีวิวก็ฝากกดใจเคาะจอกดติดตามแล้วก็กด repost ให้ผมด้วยนะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคราวหน้าจะมารีวิวตัวอะไรไว้ดูกันจะมีผู้ติดตามถึง 1,000 คนได้เลยสวัสดีครับ